สวัสดีพี่เพื่อนนะครับวันนี้ครับคนค้นพระนะครับ EP ที่720นะครับ720นะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับรายการละ300 บาททุกรายการเลยนะครับนี่ครับรายการละ300 บาทนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมแล้วช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ องค์แรกครับเป็น สมเด็จเก่านะครับ คมลึกนะครับ สมเด็จเก่าหมายเลขหนึ่งนะครับ ต่อไปเป็นสมเด็จเก่าหมายเลขสองนะครับ คมลึกเหมือนกันครับ ด้านข้างนะครับมวลสารเป็นเม็ดๆก้อนๆเลยครับนี่ครับด้านข้างนะครับ นี่หมายเลขสองนะครับ ต่อไปหมายเลขสามนะครับ ก็มีมวลสารครับหมายเลขสามนะครับ หมายเลขสี่ก็เป็นสมเด็จนะครับ สมเด็จเก่าหมายเลขสี่นะครับ หมายเลขห้านะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทองมานะครับ เหรียญหลวงปู่ทองมานะครับ ปี18นะครับ หมายเลขหกนะครับ เป็นนาคปกนะครับ แม่ชีบุญเรือนนะครับเนี่ย เป็นพระผงนะครับพิมพ์นาคปกนะครับแม่ชีบุญเรือนนะครับ หมายเลขเจ็ดนะครับ เป็นกุศะหลวงปู่เผือกนะครับ หมายเลขแปดนะครับเป็นพระผงสุพรรณครับ อยู่ในกระเช้านะครับ พระผงสุพรรณครับ หมายเลข9นะครับ เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ วัดบางคลานนะครับ9เป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ หมายเลข10ก็เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ หมายเลข11นะครับ เป็นลีลาเม็ดขนุนนะครับ12นะครับเป็นพระปิดตาหลวงพ่อหลุ่นวัดช้างเผือกนะครับ หมายเลข13นะครับเป็น นางพญานะครับ นางพญานะครับหมายเลข13นะครับ14นะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ สีมาหลวงปู่ทวดนะครับ หลังพระอาจารย์ทิมนะครับ คมนะครับ จีวรคมเลยครับ15นะครับเป็นขุนแผนพายคู่นะครับหลวงปู่ทิมนะครับ เป็นเนื้อผงนะครับ16นะครับเป็นล็อกเก็ตหลวงปู่ทิมนะครับ ล็อกเก็ตหลวงปู่ทิมวัดนาหารไร่นะครับเนี่ย หลังมีผงนะครับ หมายที่17นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเหรียญนะครับวัดบางละหงนนทบุรีนะครับ ปี21นะครับ18นะครับเป็นหลวงพ่อเดิมนะครับ เหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ2482นะครับ หมายเลข19นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อสายนะครับ กระไหลทองนะครับวัดท่าขนุนนะครับจังหวัดกาญจนบุรีนะปี13นะครับ เหรียญหลวงพ่อสายวัดท่าขนุนปี13นะครับ20นะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับเหรียญหล่อหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมหมายเลข20นะครับ หมายเลข21นะครับเป็น เหรียญหล่อนะครับหลวงพ่อโตนะครับ วัดพนังเชิงนะครับนี่ครับเป็นเหรียญหล่อนะครับเนื้อทองผสมเหมือนกันนะครับ หลวงพ่อโตวัดพนังเชิงกรุงเก่าอยุธยานะครับ เป็นเหรียญหล่อเนื้อทองผสมนะครับ หมายเลข22นะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ หลังโรยแร่นะครับเป็นเนื้อว่านนะครับ เนี่ยพิมพ์คล้ายพันรอดนะครับ หมายเลข23นะเป็นพระปิดตานะครับ หลังยันนะครับ ปิดตาเนื้อผงนะครับ หมายเลข24นะครับ เป็นพระวัดปากน้ำนะครับ เคลือบชะแลกนะครับ25นะครับเป็นปกหลวงปู่ทิมปกหลวงพ่อกลวยนะครับปี17เหมือนกันครับนี่ครับ ปกจตุรพิธหลวงพ่อกลวยนะครับปี17นะครับ26นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกลวยนะครับ ปี15นะครับ ด้านหลังมีเส้นวิ่งเลยนะครับ27นะครับเป็นหลวงพ่อปานนะครับพิมพ์ทรงครุฑนะครับ เป็นผ้าเนื้อดินนะครับ28นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่เพิ่มไกรทองนะครับวัดกลางบางแก้วนะครับ เหรียญหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วนะครับ หมายเลข29นะครับเป็นลูกอมนะครับเลี่ยมเก่านะครับ เป็นเนื้อผงนะครับ เป็นเนื้อผงเก่านะครับ30นะครับเป็น รูปหล่อครูบาสร้อยนะครับจังหวัดตากปี38นะครับพร้อมกล่องนะครับ รูปหล่อครูบาสร้อยครับเป็นเนื้อนาวะนะครับนวะโลหะนะครับเนี่ย มีรอยหล่อเป็นช่อครับเนี่ยมีโค้ดนะครับ ครูบาสร้อยเนื้อนวะนะครับ รายการละ300 บาททุกรายการเลยนะครับช่องทางการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาตอนนี้ได้เลยครับมีเงินเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมมาช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยครับส่วน EP นี้ขอจบไว้นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ